โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร ขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการ นฤศร อโนทัยสถาพร ประวัติท่านรองผู้อำนวยการ นางนฤศร อโนทัยสถาพร ตำแหน่ง ครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2514 อายุ 49 ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปริญญาตรี วิชาเอกนาฏศิลป์ สถาบันราชภัฏสงขลา คู่สมรส นายภสิทธิ์ อโนทัยสถาพร อาชีพ ธุรกิจส่วนตัว มีบุตรด้วยกัน 3 คน นางสาวทิตาพร อโนทัยสถาพร ศึกษาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย Certificate 3 in Commercial Cookery Imagine School นายณชนนท์ อโนทัยสถาพร ศึกษาปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ นายภูชิต อโนทัยสถาพร ศึกษาปีที่ 3 คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ขั้น 6,360 บาท โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร กรมสามัญศึกษา ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 15 รวมประสบการณ์การทำงานเป็นเวลา 23 ปี 5 เดือน ประสบการณ์ด้านการสอน ครูผู้สอนวิชาศิลปะพื้นฐาน สาระดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ประสบการณ์ด้านการบริหาร รับผิดชอบโครงการสานสัมพันธ์ชุมชน ผู้รับผิดชอบโครงการสานปณิธานโรงเรียน ครูแม่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหรือผู้รับบริการ นักเรียนได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษาในการแข่งขันระดับชาติ อาทิ ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ลูกกรุง สากล หลากหลายรางวัล ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ผลงานที่เกิดขึ้นกับตนเอง ครูดีเด่น ครูศรีสพม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2560 โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้วิธีการ Active Learning ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2562 โรงเรียนร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านระดับดี ปี 2562 และอื่นๆ อีกมากมาย ผู้นำการเปลี่ยนแปลง มุ่งพัฒนา ประชารัฐร่วมใจ วินัยคุณธรรม เลิศล้ำ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี